คนอาจจะสงสัยตาเตะกอยเตะตากูหรือเตะใครก็ไม่รู้อ่ะไม่อะไรเอาง่ายๆเลยผมมักจะพูดเรื่องทฤษฎีพีระมิดตาเตะกอยจริงๆอ่ะมันไม่ได้ซื้อได้ง่ายๆปลาพวกนี้เล่าตรงๆคือเขาจะไม่ขายตาเตะกอยมันไม่ใช่ปลาที่สวยวันนี้นะ ตอนนี้เราถึง Niigata แล้วครับเมืองนากาโอกะกำลังอยู่ที่ฮิโรยนะครับอ่ะตอนนี้อยู่มารุฮิโร่นะครับก็ค่ำๆนะครับเราก็ต้องมาช็อปกันที่นี่อ่าแล้วก็ที่โรงเรียนใหม่อันนี้สำหรับปลาคาร์ฟใช่ไหมอยู่ใน
แล้วก็อันนี้โรงเรือนใหม่
greenhouse ของไซโตะนะครับว่าลูกค้าถามฮิเยอะใช่ไหมคงต้องรีบด่วนเลยชิโนดะครับ ครับ อี พี เนี้ยเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเรื่องตาเตะกอยแล้วกันก็ต้องบอกว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนตุลามันก็ยังไม่ใช่ช่วงที่เขาจะขายตาเตะกอยคนอาจจะสงสัยตาเตะกอยเตะตากูหรือเตะใครก็ไม่รู้อ่ะไม่อะไรคืออย่างเงี้ยต้องบอกว่าศัพท์คำว่าตาเตะกอยเนี่ยมันคือใช้คำว่าง่ายๆคือปลาในอนาคตนะครับต้องบอกงี้ขอเท้าความแบบนี้ก่อน breeder เนี่ยเวลาผลิตปลาคาร์ฟขึ้นมาเนี่ยเอาง่ายๆเลยสมมติเขาจับคู่กันคู่หนึ่งนะครับ ปลาเนี่ยมันจะมีทั้งคอกเนี่ยทั้งคอกเนี่ยอาจจะประมาณสัก หลักแสนหลักล้านน้องแชมป์แล้วแต่ว่าจะให้ผลผลิตเยอะขนาดไหน ก็ก็ต้องบอกก่อนบอกว่าธุรกิจปลาสวยงามอ่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วเขาต้องขายของสวยถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการขายของสวยเนี่ยมันไม่ได้บอกบอกว่าออกมาล้านตัวหรือออกมาแสนตัวเนี่ยแล้วมันจะสวยทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆเลยผมมักจะพูดเรื่องทฤษฎีพีระมิดนะฮะเอ่อ breeder เนี่ยคือพีระมิดหมายความว่าตัวสวยเนี่ยมันจะเป็นมันจะมีไม่เยอะเพราะจะมีไม่เยอะเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะต้องอยู่ยอดพีระมิดแต่ว่าเวลาปลาเนี่ยธุรกิจปลาสวยงามเนี่ยสิ่งที่ breeder เขาทำอยู่ตลอดเวลาคือเขาคัดนะเพราะนั้นคือคัดเนี่ยคัดตัวที่ใช้คำว่าสวยน้อยกว่าออกไปก่อนตัวที่สวยเขาเก็บและไอ้ตัวที่สวยที่เขาเก็บเนี่ยในสายตา breeder เนี่ยเพื่อที่จะเอาไปทำปลาที่โตขึ้นในอนาคตแล้วสวยขึ้นแล้วขายได้ในราคาที่สูงกว่านะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าตาเตะกอยเพราะฉะนั้นเนี่ยปลาตาเตะกอยเนี่ยปลาที่เอาตรงๆก็คือ breeder หวงนั่นแหละสมมุติถ้าเกิดอ่ะพูดตรงๆนะสมมุติถ้าเกิดมีโตไซออกมาคอกนึงแล้วเกิดเราไปขอซื้อเขาตัวที่ดีที่สุดแล้วเขาดันขาย เท่ากับว่าเขาจะไม่มีปลาสองปีสามปีสี่ปีขายอีกเลยนะ <laughs> เท่ากับฟาร์มนั้นเนี่ยเจ๊งได้เลยถ้าโดนคัดหัวไปแบบนี้เพราะฉะนั้นโดยหลักการต้องบอกบอกว่าและอย่างปลาคาร์ฟเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะที่เราทำ อี พี ก่อนๆไปทั้งเรื่อง body เอยอะไรเอยเนี่ยถ้าสังเกตให้ดีนะครับ body เอย ผิว pattern ความลึกของสีคุณภาพสีเบนี่อะไรต่างๆสารพัดอย่างเนี่ยพวกนี้มันจะมาแสดงศักยภาพเนี่ยในตอนที่อายุมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพูดกันตรงๆคือปลาคาร์ฟเนี่ยเสน่ห์ของมันเนี่ยคือเป็นการมองอัญมณีที่มีชีวิตที่อยู่ในน้ำที่มันสวยขึ้นทุกวันต้องใช้คำนี้นะครับวันนั้นพอพอสวยขึ้นทุกวันเนี่ยความหมายของการชื่นชมปลาตัวนี้มันดูมันได้หลายปีแล้วก็ปลาคาร์ฟเนี่ยต้องบอกว่าถ้าอยู่ญี่ปุ่นนะสวยที่สุดเนี่ยมันจะอยู่ช่วงประมาณตั้งแต่สี่ปีถึงเจ็ดปีเฉลี่ยนะอันนี้ผมพูดคำว่าโดยเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อญี่ปุ่นถึงจะต้องเก็บปลาที่มีอนาคตเขาเรียกว่าศักยภาพที่มันสวยในอนาคตได้เอาไว้นะครับ ซึ่งนั้นอ่ะคือปลาตาเตะกอยอ่าคราวนี้อ่าเราก็มาต่อกันว่าอ้าวแล้วตาเตะกอยเขาเลือกกันยังไงอ่าอันเนี้ยผมต้องบอกงี้ก่อนว่าเราจะไม่พูดเรื่องวาไรตี้นะอันอันเนี้ยผมขอเจาะเฉพาะโกซันเก้นะครับ ก็อย่างที่บอกบอกว่าพอพิจารณาทีละอย่างเนี่ยอ่ะต้องใช้คำนี้ตาเตะกอยมันเป็นเรื่องของศักยภาพ ศักยภาพคือวันนี้ อาจจะเห็นหรือไม่เห็น คือต้องต้องบอกว่าสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นปลาเนี่ยช่วงสวยงามเนี่ย มันอาจจะเหมือนคนก็ได้ คนเวลาประกวดนางงามเนี่ยถามว่าคนประกวดนางงามเขาประกวดอายุประมาณสักก่อนยี่สิบหน่อยๆถึงยี่สิบกลางๆถูกป่ะเลยกว่านั้นก็ยากแล้ว แต่ถ้าคนบางคนที่มันสามารถรักษาความงามได้ยาวนานเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยจะหายาก ปลาก็เหมือนกันนะเป็นสิ่งมีชีวิต เขาจะมีช่วงเขาเรียกช่วง peak ของเขาอะที่ที่ดีที่สุด ซึ่งปกติ breeder เนี่ยเขาก็จะดูอายุ ซึ่งปกติปลาเด็กเนี่ยมันอาจจะยังไม่ไม่ไม่เห็นชัดๆนะ ซึ่งเรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องของศักยภาพ ซึ่งเนี่ยณวันนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เห็นในปัจจุบันนะ แต่ว่าโอเคในอนาคตอ่ะเราเราก็ดูกัน แต่ต้องบอกก่อนบอกว่าธุรกิจปลาสวยงามเนี่ยโดยเฉพาะปลาคาร์ฟเนี่ยเวลาขายเนี่ยอันนี้มันแล้วแต่ความชอบของลูกค้าด้วย ซึ่งเราพยายามสร้าง mindset ของนักเลี้ยงเนี่ยให้เหมาะกับตัวเอง ว่าคุณชอบปลาวันนี้หรือปลาในอนาคตมันเลือกได้หลายแบบ แต่โอเค เรายังอยู่ในเรื่องตาเด็กกอยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค อพอเราพูดถึงเรื่องศักยภาพเนี่ยเรามานั่งดูกันดีกว่าว่าในแต่ละส่วนของตัวปลาเนี่ยดูอะไรกันบ้างอ่ะข้อแรก body นะครับก็ก็ต้องบอกบอกว่าในปลาโตไซเนี่ย ในปลาโตไซถ้าบอกบอกว่าในขนาดเล็กเนี่ย body อาจจะดูไม่ได้ อาจจะต้องเลือกที่สีกับ pattern ก่อนนะในการที่เขาจะคัดขึ้นมาอย่างอ่ะไออย่างปลาตัวเล็ก ๆ เลยเนี่ยน่าจะเขาเรียกว่าไม่มีสีเนี่ยไม่คัดเก็บไว้เลยไอการการ culling ผมว่าผมข้ามไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าต้องบอกบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยคัดเรื่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวจะยาว
ประมาณหกรอบเจ็ดรอบ
อ่าประมาณหกรอบเจ็ดรอบ อ่าเขาเขาจะเริ่มจากพวกไม่มีสีก่อน แล้วก็พวกไม่มีสีคัดออกนะ แล้วพวกมีสีเห็นเริ่มเห็นลวดลายเห็นสีที่มันเป็นร่องรอยที่ชัดเจน อันนี้พวกนี้คัดเก็บเอาไว้ แล้วคราวนี้จะบอกบอกว่าพอมันโตขึ้นมาสักระยะหนึ่งนะครับ ระยะหนึ่งหมายความว่าอย่างอย่างอ่าอย่างเงี้ยอย่างห้องเนี้ย เอ่อโตขึ้นมาเห็นลวดลายเห็น pattern เริ่มเห็นหุ่นคำว่าเห็นหุ่นเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับข้อหางหนา แต่ว่าเห็นหัวเห็นผิวที่ดีก็มาต่อกันที่ body นะ เอาง่ายๆเลยเวลาเขาเลือกปลาหัวคอกมาเนี่ยเลือกไงอันหนึ่งโตมากกว่าเพื่อนถูกป่ะเพราะเพราะมันถูกสกรีนไปด้วยเรื่องสีไปแล้วระดับหนึ่งพอพอโตโตมากกว่าเพื่อนปุ๊บเนี่ยพอลายพวกตัวโตเนี่ยมาเก็บเอาไว้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกอะไรนะแยกไซส์คือพูดง่ายๆว่าตาเตะกอยมันก็มีเกรดของมันอีกปลาพวกนี้เขาดูพัฒนาการก่อนที่จะลงบ่อดินไปเป็นนิสัยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอย่างสมมติว่าไอ้พวกหัวคอกโตมาเนี่ยเขาอาจจะแบ่งขนาดแล้วก็เลี้ยงรวมกันนึกออกไหมสมมุติว่าไซส์สักเท่านี้อ่ะก็เลี้ยงรวมกันกับไซส์สักประมาณนี้แต่อาจจะโตมากกว่าอีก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 รุ่นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะสองดูดูพวกผิวปลาปลาพวกผิวดีๆหรือหรือดูพวกอ่าสมมติถ้าเป็นปลาที่ที่มันมีสีอ่ะถ้าพูดถึงโคกุหรือปลาที่มันโคกุโชว่าซันเก้เนี่ยมันมีสีแดง ก็เขาก็จะดูที่ความดูที่ผิวอะแล้วก็จริงๆอะถ้าเป็นวัยขนาดเนี้ยมันพอดูคิวาซาชิได้แล้วนะว่าคิวาซาชิเนี่ยคมขนาดไหนสีลึกขนาดไหนไอ้พวกเนี้ยถูกเก็บนะครับแล้วก็พวกอย่างซูมิอ่าปลาที่มันมีสีดำติดมาด้วยเนี่ยซูมิเนี่ยอย่างไออย่างไออย่างเอาอย่าง showa หรือซันเก้ไอ้พวกที่มันฝังลึกๆในเนื้อเนี่ยเขียนแบบ ใต้เนื้อแบบโคตรๆนะแล้วมีบางจุดอะดำขึ้นมาเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยยังไงก็ขึ้นแน่แล้วอย่างเงี้ยเขาเก็บดูพวกโมโตกุโร่ว่าโอเคมันขึ้นมาเท่ากันไหมแล้วก็อ่าเขาเรียกอะไรอะ โมโตกุโร่เนี่ยมันจะถูกพัฒนาไปพร้อมกับซูมินะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยเขาเก็บแล้วก็อย่างที่บอกอย่างนอกจากเรื่อง body ไอ้ตัวโตอย่างเดียวเนี่ยก็ดูหุ่นอ่าดูหัวดูอะไรประกอบด้วยนะครับดูอัตราการโตแล้วก็เขาเรียกว่าดูความสมบูรณ์และสุขภาพอันนี้สำคัญมากเพราะว่าปลาพวกนี้แล้วเล่าตรงๆคือเขาจะไม่ขายเพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องการปลาที่ สวยกว่าวันนี้ขึ้นไปขายราคาแพงในอนาคตสองเอาตรงญี่ปุ่นเนี่ย พื้นที่มันไม่ได้เยอะเหมือนเมืองไทยเนาะเพราะนั้นเนี่ยบ่อดินเขามีจำกัดแล้วก็บ่อดินเนี่ยเราเห็นกันมาแล้วกับบ่อแชมเปี้ยนมัดปอนว่าบ่อระดับสองไร่เลี้ยงปลาสามสิบตัวปลามันถึงได้คุณภาพเทพขนาดนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ย จำนวนปลาที่จะได้ไปลงบ่อดินเป็นปลาตาเตะกอยเนี่ยมันก็จะเอาเป็นว่ามีไม่เยอะแล้วกันเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าถูกคัดแล้วคัดอีกอ่ะจนเหลือแชมป์เหนือแชมป์อ่ะ นะพวกเนี้ยเขาจะไม่ขายให้ตายไงก็ไม่ขายขายวันนี้เนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดคนจะยอมซื้อคุณจะต้องจ่ายที่ราคาแบบ อนาคตหรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าขายก็ได้แต่ขายในราคาที่แบบ ต้องเลี้ยงให้เพราะพูดตรงว่าอันเนี้ยมันคือจิตวิญญาณของ breeder อย่างนึงคือมันไม่ใช่ว่าทำงานค้าอย่างเดียวมันคือศิลปะเพราะฉะนั้นศิลปะเนี่ยบางทีเขาเรียกใช้คำว่าช่างศิลป์เนี่ยเขาอยากเห็นผลงานของตัวเองด้วยเขาเรียกว่าเฮ้ยเลือกแบบนี้มาเลี้ยงแบบนี้ไอ้วันวันที่มันขึ้นมันสองขวบสามขวบมันจะขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละปีอ่ะไอ้คำว่าตาเด็กกอยมันไม่ได้มีเฉพาะโตไซอย่างเดียวนิไซก็ด้วยเหมือนกันเพราะนิไซเนี่ยใช้คำว่านิไซพอเราโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็ยังมีบางส่วนที่ เอ่อต้องบอกว่าปลาเนี่ยสองปีก็ยังเด็ก สามปีก็ยังเด็กอันนี้ถ้ายังจำกันได้ชิคารุเป็นคนไปพูดเองที่ที่ฟาร์มเรานะครับก็เพราะนั้นยังยังใช้คำว่าเหมือนระดับในพรีเมียร์ลีกอะไอ้พวกตัว top top มันยังเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่างบางทีเนี่ยบางตัวที่เอ่อได้ได้ไปเป็นนิไซอาจจะไม่ใช่ตัว top top ในรุ่นแรกแต่พอมารุ่นสองเนี่ยถ้าเขามองบอกว่าอนาคตยังไกลมันยังไปต่อได้อะ ตัวแบบนั้นเขาก็จะถูกเก็บนะครับเพราะนั้นอันนี้คือความหมายของปลาตาเด็กกอยเพราะนั้นคือปลาที่เขาเรียกว่า breeder เนี่ยมองแล้วว่า อนาคตมันไปต่อได้อนาคตมันสวยขึ้นได้อีก ต้องใช้คำนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ดูเอาว่าเนี่ยเขาบ่อทั้ง greenhouse เนี่ยเขาไม่ขาย <laughs> อยากได้ยังไงก็ไม่ขาย เราซื้อเขาเยอะไงเขาไม่ขาย กอดคอเนี่ยเขาก็ไม่ขาย เพราะอันนี้มันเป็นนโยบายหลักของทุกๆฟาร์มที่ต้องทำเหมือนกันและต้องมี
แล้วอย่างนี้เรามีโอกาสที่จะได้ตาเตะกอยของที่นี่กลับไปบ้างไหมครับ
ต้องต้องใช้คำว่าขนาดของที่นี่ซี้กันแล้วนะ ต้องตอบบอกว่าอาจจะเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ คืออย่างที่บอกว่าด้วยเหตุผลที่ว่าหนึ่งจำนวนบ่อที่จำกัด คือเราไม่ใช่เออาซื้อเออาซื้อแล้วเราฝากเขาได้นะครับ คือแบบบางทีเนี่ยมันไปเบียดบังเนื้อที่ที่ที่เขาจะต้องเก็บปลาดีๆไว้ บางทีอะดีลที่เป็นไปได้มันอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าซื้อไปแล้วเราเช่าเราเราบ่อดินเขาทั้งหมด เราซื้อเขาทั้งฝูง อันเนี้ยแต่ไม่ไม่ไม่สัญญานะว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นไปได้มันอาจจะห้าสิบ ห้าสิบ อาจจะเป็นไปได้อยู่ที่ดีลที่เจรจา เราอยากได้ปลาแบบเนี้ยมาขายให้ลูกค้าได้ลองเลี้ยงเหมือนกัน แต่ต้องบอกเหมือนอย่างที่กล่าวไปตอนต้นก็คือว่าตาเด็กกอยมันไม่ใช่ปลาที่สวยวันนี้นะ คุณอาจจะต้องรออย่างที่บอกบอกว่าไอ้ประเภทหลังยกมากๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะยกพอประมาณ คุณอาจจะไปเห็นที่เขาโชว์พลังกันตอน สาม ปี สี่ ปีอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันต้องอดทนเนี่ยแต่อดทนเนี่ยมันคุ้มค่ากับการที่จะเสียเวลารอครับ ก็จบเรื่องตาเด็กกอยประมาณนี้ เวลาคนพูดขึ้นมาว่าตาเด็กกอยเนี่ยมันคือปลาอนาคต ปลาอนาคตเอาจริงๆปลาเด็กกอยจริงๆอ่ะมันไม่ได้ซื้อได้ง่ายๆนะครับเอ่อซื้อยากแล้วเผลอๆถึงไม่ได้ซื้อด้วย เพราะว่า breeder หวงไว้เพื่อจะมาเป็นปลาเทพในรุ่นต่อๆไปนะครับ ก็ได้ความรู้กันประมาณนี้นะครับ น่าจะหอมปากหอมคอ นี่เราก็ยังอยู่ในห้องนี้กลิ่นอายของความอยากได้มันลอยอยู่ที่หัวนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ